โอเค กลับมาอีกครั้งสำหรับ TripleG TV นะครับ วันนี้เราก็จะมา cast เกม Wanted เหมือนเดิมนะครับ หลังจากที่เราถ่ายโหมดนี้ไปแล้วนะครับ เราก็จะมาเริ่มสตาร์ทเกมกันเลยนะครับ ขอปรับ ขอเป็นอันนี้ก่อนนะครับ Assassin ผมยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับต้องเป็นอันนี้ก่อนนะครับ เพราะว่าเพื่อความสนุกนะครับ
What if everything you knew about your life was a lie?
เพื่อความง่ายด้วยครับ เพราะว่าผมก็เพิ่ง เริ่มเล่นเหมือนกันนะ
Mess you up pretty good. Make you do things you didn't think you were capable of. I wanted to know why me. Well, what I found out is that the truth sucks.
โอเค
Okay, whoever's up there picked the wrong fucking apartment.
อ่าฮะ โอเคครับ เดินมาเก็บกระสุนตรงนี้นะ แล้วก็ขึ้นไปข้างบนนะครับ Fucking apartment yeah fucking apartment โอเค spacebar เพื่อ skip นะครับ
Typical. First week at my dad's apartment, and I'm robbed by a couple of French-ass goons in SWAT gear.
ต้องเดิน นี่คือ mission 1 นะครับ ขอจำนะครับว่า mission 1 นะครับ หลับลบดิลบ ลบ หลับ คงรู้วิธีควบคุมต่างๆนะครับ
Down, you little bastard.
ตอนนี้เราก็จะดำเนินตามเรื่องในเกมนะ ครับ
Here comes the cavalry.
คือตอนนี้เราจะยังไม่สามารถยิงกระสุนโค้งได้นะครับ เราเดินไปทำภารกิจครับ รอบนี้เราต้องไปฆ่าไอ้นี่ครับ ไอ้ที่มีชุด ไอ้ที่มีกล่องกำบังนะครับ skip มาให้กูหน่อย skip เอาขึ้นมา ขึ้น skip แล้ว ขึ้นไปครับ spacebar ครับ spacebar ครับ นะครับ นี่คือการไอ้ท่าน โอเค เกือบโดนนะครับ หลบทางนี้ครับ หลบตรงนี้ หลบตรงนี้ครับ ยังไม่ตายครับ ยังไม่ตาย นะ ก็ต้องเคลียร์ไปด้วยนะครับ สำหรับด่านนี้ก็ต้องเคลียร์ไปเลย เห็นไหมครับ ไอ้เมื่อกี้เห็นไหมครับ ไอ้นะครับ เราต้องไปค่ายนั่นนะครับ นะครับโอเคเดินไป หลบ โอเค checkpoint แล้ว checkpoint แล้ว เมาส์ก็ไวเหลือเกิน ไม่ชอบเลย ออกมาดิเฮ้ย โอเคโอเค
Oh, shit, these guys just don't give up.
มืดจัด ครับผมขอเพื่อความสะดวกนะครับเพื่อให้ทุกคนเห็นได้ชัดนะครับผมขอ ให้ชัดให้ชัดให้เจนโอเค ชัดขึ้นนิดหน่อย หลับไปยังวะหลับยังวะ หลับแล้ว ผมอาจจะงงว่าเราจะรู้ได้ไงว่าศัตรูจะมาตอนไหนนะครับเราต้องสังเกตจากเสียงเพลงนะครับ ถ้าสมมติเสียงเพลงมาเริ่มเร้าใจเมื่อไหร่นั่นแหละครับคือศัตรูมาแล้วนะครับ โอเค ห่วงจัดครับห่วงจัดศัตรูห่วงจัดครับ
You want me to shoot your other leg? What did you take from that picture?
นี่ครับถ้าเสียงเพลงมันเป็นขนาดนี้นะครับเราก็ต้อง วิ่งเข้าไปหลบทันทีครับ คือเกมนี้มีเอฟเฟกต์ของ ภาพ slow motion ได้สวยงามนะครับ นี่ครับคือสิ่งที่ไอคนที่เราต้องฆ่านะครับคืออาจจะพูดว่า mission แรกอันนี้คือบอสก็ได้นะครับโอเคเดี๋ยวเข้าไปครับ
When I catch you, that limp's gonna be the least of your worries.
ยุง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  อาจจะมีเลือดสาดหน่อยนะครับเกมนี้ หลับ เอามาแล้วมาแล้วมาแล้ว หลับครับ ทางที่ดีที่สุดต้องเล็งหัวไว้ครับ หลบครับหลบอ่าฮะ หลับครับ หลับครับ โอเคโอเค เลี้ยวขวานะครับ
Blood? Well, he can't last much longer.
ตัวนี้เดินผ่านได้ตามสบายนะครับเดินผ่านได้สบายเลยนะครับ ขึ้นไปข้างบนก็เต็มตัวชักปืนออกมาให้ดีๆ เข้าไปนี่ครับอ่า ฮะ
Time to show these French fried fuckers how it's done.
นี่ครับจะเป็นภาพสโลว์โมชั่นอย่างนี้ครับสวยงามครับ ขอย้ำว่าต้องยิงหัวนะครับถึงจะตายได้รวดเร็วที่สุดนะครับ ยิงให้ทันด้วยนะครับยิงให้ทันนะครับ ให้ทันเวลาที่กำหนดนะครับ1 นาทีกว่าอะไรประมาณนี้ครับ นี่ครับ หลับครับ หลับครับใกล้หลับไป นี่ครับฉากที่เด็ด ที่ นี่ครับหลับไป เราผ่านจากชาติมาก็ ต้อง
He's got to run out of meds soon.
ยิง คือข้อเสียของฉากแอคชั่นเมื่อกี้ก็คือเราไม่สามารถเปลี่ยนแม็กได้นะครับ คือแม็กเราจะเปลี่ยนอัตโนมัตินะฮะ ซึ่งอาจจะไม่ค่อยสมจริงเท่าไหร่นะครับ ออกมาดิ หลับ หลับสิวะ มือไม่นิ่งเลย มือตอนเย็นๆมือเริ่มแข็งนะครับ หลับครับ แล้วก็ดูเสื้อครับ ภาพเคลื่อนไหวของเสื้อนี้อาจจะกระด้างนะครับ มีความแข็งทื่ออยู่นะครับ ภาพการเคลื่อนไหวต่างๆนะครับ จะมีความแข็งทื่ออยู่บ้างนะครับ อยู่ข้างหน้ากูจะหลบทำไมวะ ทำไมมึงไม่เคยเข้ามาบวกเลยฮะ อ่ะฮะ แล้วก็ นี่ครับ บทสนทนา
Yeah, it runs in the family, shit pants.
นี่ครับดูจาก เสื้อของเขาเสื้อในการออกแบบเสื้อการเคลื่อนไหวของเสื้อนี้ ยังมีความกระด้างนะครับ โอเค ทางนี้ไม่ได้ ทางนี้
Fils de pute! Petit merdier là! On aura ta peau!
โอ้ยโดนยิงครับโดนยิง
On va t'écorcher vif! Fils de pute! Petit merdier là! Espèce de salopard! On va t'écorcher vif! Sortez, putain! On va t'avoir, espèce de petit chiant! Putain de merde! Espèce de salopard! Fils de pute!
โดนยิงแล้ว โอ้ยไม่ต้องสนใจครับว่าผมทำไมผมถึงเงียบนะครับผมกำลังใช้สมาธิว่าคิดว่าจะข้ามยังไงดีนะครับ เราจะข้ามยังไงดี
Must be trying to get to shit, the helicopter.
ต้องหลบครับต้องหลบครับทางนี้ต้องหลบ หลับ นั่นคือที่แดงขึ้นซ้ายมือนะครับ คือหลอดเลือดของไอสวัสดหน่วยสวัสดเมื่อกี้นะครับ โอเค fucking Harry Potter เออ fucking helicopter มหา helicopter ว่าเฮ้ย โอ้ยยิงกู หลับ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 ไม่หลับ อันนี้คือจุดคลายแมตช์นะครับ เราต้องฆ่านะให้ได้ เฮ้ยตีพุ่งครับอ่าฮะ พุ่งครับอ่าฮะ หลับครับ
Just you and me now, Gimpy. That chump is indefucking-structible. Maybe if I pin him down, I can get a better angle.
คือช่วงนี้มันจะหลับจะฉลาดเป็นพิเศษนะครับช่วงนี้นะครับเนี่ยมันรู้หมดแล้วครับว่าเราอยู่ไหน โอ้ยส่งเครื่องบินมาเครื่องบินส่งบินส่งคนมา โอ้ยโหว้าวว้าว ยิงหาพ่อ เอาสุดแล้วเอาชิบหาย ไม่เป็นอะไรเลยเว้ย โอ้ยหลบ Come on guys ยังไวยังไวยังไวโอ้ยหลบทัน เฮ้ยหลบทัน ข้ามยังไงดีเนี่ยโอ้ยโอ้ยเกือบไป ภาพอลังการไหมครับโอ้การแตกของกำแพงนะ จะข้ามไหมครับ แผนนี้เลย เดี๋ยวไปเรื่อยเดี๋ยวไปเรื่อยเดี๋ยวไปเรื่อยไอ้หนูเดี๋ยวไปเรื่อยเดี๋ยวไปเรื่อยไอ้หนู เอา <laughs> ต้องรอต้องรอต้องรอรอให้มันหันหลังก่อนครับ หันหลังมาดิวะอีเออ หลับไปนี่ครับนี่กับ action โดยการกด E นะครับ หลบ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 ไอ้หลบไอ้หนูหลบเออ หลบดีวะ คือเก็บฉากนี้ผมยังไม่สามารถชนะได้เลยนะครับ สวนทางเว้ยสวนทางเว้ยอะไรวะอะไรวะ ยิงกูทำไมยิงกูทำไมยิงกูทำไมไอสัตว์ออกมาแล้ว เออจะหลับแล้ว จะฆ่ามันยังไงดีวะเฮ้ย กูหลับแน่กูหลับกูหลับหลับแน่กูหลับแน่เออหลับแล้วคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ